สวัสดีค่ะป้าป้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่อาอา ทุกท่านมาอัปเดตต้นทุเรียนให้ดูนะคะเพื่อนๆวันก่อนเพื่อนๆค่ะตัดยอดทุเรียนต้นนี้ออกไปเนาะและช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะ ตกตกหนักเลยว่าจะเป็นอย่างไรตัดไปได้ ไม่ถึงอาทิตย์หรอกค่ะเพื่อนๆเห็นไหมยอดข้างบนนั้นทาปูนแดงไว้อยู่ค่ะ ทาปูนแดง แล้วก็เอาเอายอดของเขาไปแช่น้ำเนาะ ก็ถือว่า ยังไม่เป็นไรเนาะยังไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ ถือว่าต้นเขายังโอเคอยู่ทำไมต้องตัด ปลูกแล้วก็ตัดทดลองไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆเออมันก็ดีเพราะว่ามันไม่สูงเพราะว่าถ้ามันสูงแล้วก็ไม่สามารถที่จะเก็บกินเองได้เนาะก็เลยต้องตัดนี่แหละคือทำไมต้องตัดเนาะมันก็อาจมีเหตุผลแหละแต่ละคนเนาะว่าปลูกเกษตรเราทำเกษตรเนี่ยแต่ละคนมีเหตุผลของของใครของมันบางคนว่าไม่ตัดปล่อยให้มันสูงให้มันมีพี่เลี้ยงของมันเองให้มันเลี้ยงโตของมันเองให้มันโตให้มันใหญ่ให้ต้นใหญ่ ก็ไม่รู้แล้วแต่เนาะ อย่างที่บอกเนี่ย ลำต้นเป็นยังไงนี่ไงลำต้นค่ะเพื่อนๆลำต้นก็ได้กำมือแล้วนะได้เต็มกำมือเอ่อก่อนหน้านั้น เล็กๆอ่ะคือคือเขาหักตรงนี้เนาะแล้วก็แม่ลูกสี่ก็เอาตัวนี้ไว้กิ่งตัวนี้รอยหักนี้ไว้แล้วมันก็จะเป็นยอดขึ้นไปเรื่อยๆเป็นยอดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็สูงเพียวแล้วก็ดันไปตัดอีกข้างบนว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่ดูแล้วก็ไม่เฉาดูแล้วก็โอเคเนาะ นี่อ่าเป็นการตัดต้นแรก ต้นต่อไปเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันว่าเราจะตัดอ่าต้นไหนเนาะแต่ต้นนี้เอามาให้ดูอัปเดตมาให้ดูนะคะเพื่อนๆเวลานี้ก็เที่ยงแล้วค่ะเพื่อนๆเที่ยงแล้วอยู่ในสวนสามสิบไร่ทำอะไรบ้างนี่ ทำหลายๆอย่างอยู่ค่ะหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าก็อยากจะมาให้ดูต้นทุเรียนอัปเดตแล้วก็จะเดินไปตรงนี้เดินไปตรงนี้ดูสวนสามสิบไร่นี้เดินไปเพื่อให้เห็นว่า เมื่อช่วงหน้าแล้งอ่ะทุเรียนสองต้นรอดไหมรอดจ้ะรอดแล้วก็สวยงามมากดูแต่นี้ดูตา ดูตาเพื่อนๆค่ะ ดูตาแดดเปี้ยงเปี้ยงนี่กินอันนั้นของเขา อ่าอะไรเขาเรียก ยอดอะยอดยอดข้าวสารเขาอะ แตกงามมากเลย นี่เดี๋ยวอีกสักวันสองวันเนี่ยจะให้คุณพ่อมาตัดนี่ต้นกล้วยออกต้นกล้วยแล้วปลูกเป็นพี่เลี้ยงแต่อย่าเอาเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะเอาเป็นกล้วยกล้วยอะไรก็ได้อย่าเป็นกล้วยน้ำว้า แต่นี่รู้สึกเขาจะ เขาจะสูงเนาะ จะเอาลงก่อนเอาเอาขอขออนุญาตเอาใบกล้วยนี่ออกก่อนนะคะเพื่อนๆออกจากต้นทุเรียนก่อนใบกล้วยไม่เป็นไรค่ะเออนี่เอาเอาออกดีกว่าเนาะเพราะว่า เขาจะได้ อ่า ลมพัดลมเพก็จะได้สายไปตาม ตาม ตามลมอ่ะนะคะตามลมเพื่อไม่ให้อะไรมาเกี่ยวข้องเขาให้เขาแบบธรรมชาติแบบสบายๆเนาะตีกันไปตีกันมาเดี๋ยวยอดเขาจะหักยอดเขากำลังงามเลย เห็นไหมคะ ยอดเขา นี่ค่ะ ยอดทุเรียนต้นนี้ นี่อู่งามนะคะเพื่อนๆงามมากเลย งามมากๆเลยก็นี่แหละจะให้เพื่อนๆชม ตอนนั้นล้างรากมันไปเนาะ สองต้นต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ช่วงหน้าแล้งอ่ะ เอาน้ำฉีดนะเพื่อน แล้วมันก็โตขึ้นข้างบนยอดสวยงามมากเลย ก็ว่าจะตัดเหมือนกันตัวนี้รออีกสักพักหนึ่งให้ต้นตรงนั้นมันฟื้นก่อนว่ามันเป็นยังไงเพราะการตัดของเราไม่ใช่ว่าซีซัวตัดเราก็ต้องดูจังหวะด้วยเนาะเพื่อนๆว่าอีกต้นหนึ่งเราลองตัดแล้วมันได้ผลและไอ้ต้นนี้เราก็ค่อยมาลอง เพราะว่าเราจะเอากิ่งพวกนี้เอาไว้ให้มันเป็นลูก กิ่งข้างล่างนี่เวลาเก็บเกี่ยวแล้วเราจะได้เก็บเกี่ยวแบบเออไม่ต้องเหนื่อยเกินไปเนาะเออนี่มันคืออะไรเลยเนี่ย แป้งเหรอ มันคืออะไรเนี่ยเพิ่งเห็นนะคะเพื่อนๆเพิ่งเห็นจับปุ๊บก็เห็นปั๊บเลย ไข่เหรอ ไข่อะไรไข่พวกเชื้อไวรัสอะไรพวกนี้เหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะลุ้นต่อไปแต่ตอนนี้มันสวยมากเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจคุณแม่ลูกสี่ก็ทำคลิปต่อๆไปเนาะวันนี้อัปเดตต้นทุเรียนนะคะเนาะเพื่อนๆค่ะ ทุเรียนสองต้นนี้เคยล้างรากไปเนาะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า